สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบ จากประโยคสัญลักษณ์กันนะครับ เด็กๆครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับนักเรียนครับ ก็คือส่วนประกอบของโจทย์ปัญหา ตามมาด้วยประโยคสัญลักษณ์ และเห็นปุ๊บรู้ปั๊บนั่นเองครับ และสุดท้ายก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาครับนักเรียน มาดูส่วนแรกนะครับ ส่วนประกอบของโจทย์ปัญหาครับ โจทย์ปัญหานั้นนะครับ เด็กๆ ส่วนประกอบสำคัญของมันมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ นั่นก็คือส่วนที่ 1 ส่วนที่โจทย์บอกครับ ส่วนที่โจทย์บอกก็คือการเล่าเรื่องครับนักเรียนครับ การเล่าเรื่องว่าใครไปทำอะไร ยังไงนั่นเองนะครับ ใครทำอะไรยังไง อันนี้ก็จะเป็นการบูรณาการภาษาไทยเข้ามานะครับนักเรียนครับ ต่อมานะครับก็คือส่วนที่โจทย์ถาม ซึ่งก็คือส่วนที่โจทย์เขาอยากรู้นั่นเองครับอยากรู้ว่าต้องใช้ไปเท่าไหร่ต้องเหลือเท่าไหร่ หรือว่าจะเป็น ได้มาเท่าไหร่รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ และจากสถานการณ์เหล่านี้เราจะแต่งประโยคอย่างไร ให้เป็นการบวกหรือการลบ ซึ่งมันก็มีคำที่เราจะนำมาใช้ดังนี้ครับ ถ้าเป็นการบวกในส่วนที่โจทย์ถาม ก็มักจะมีคำว่ารวม หรือจะมีคำว่าได้ทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น ได้ทั้งหมดกี่ชิ้น ได้ทั้งหมดกี่อัน ได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับ ลักษณะนี้ ส่วนสถานการณ์ที่เป็นการลบนั้นนะครับ ก็จะมีคำว่า ขายไป ให้ไป แบ่งไป ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอีกเท่าไหร่เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าจะเป็นการเปรียบเทียบนั้น เป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันพรุ่งนี้นะครับ นักเรียน แค่มองดูก็รู้แล้วนะครับเด็กๆมาดูสถานการณ์กันนะครับ ถ้าเป็นสถานการณ์การบวกนั้น ก็จะมีคำว่ารวมครับ และมีคำว่าได้ทั้งหมดกี่ นั่นเองนะครับ สังเกตว่ามักจะมีคำว่าทั้งหมด เมื่อเห็นคำว่าทั้งหมด ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า เป็นการบวกแน่ๆเลย ต่อมานะครับ ถ้าเป็นสถานการณ์การลบ ก็จะมีคำว่าให้ไป ขายไป ยังไม่ได้ หรือเช่นคำว่า เหลือนั่นเองละกันนะครับ เหลือเนี่ยสำคัญมากเลย เรามักจะเจอกันในประโยคสัญลักษณ์อยู่บ่อยๆครับ ที่เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาเนาะ ถ้าเห็นคำว่าเหลือเมื่อไหร่ แน่นอนนะครับว่าอาจจะเป็นการลบนั่นเองครับ ต่อมาครับนักเรียน ข้อควรรู้นะครับของ การสร้างโจทย์ปัญหานะครับก็คือ ในบางครั้งสถานการณ์การบวก หรือการลบนั้นอาจมีคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ แต่อันนี้ยังไม่ต้องกังวลไปครับ เรายังไม่เรียนกันเนาะเราจะเรียนกันในวันพรุ่งนี้ครับ ส่วนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ นักเรียนเอามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ถ้าเรากำหนดให้ประโยคสัญลักษณ์บอกมาว่า 50 ลบกับ 30 เราจะแต่งโจทย์กันยังไงดีครับ เอาล่ะมาดูกันนะครับนักเรียน ส่วนประกอบของโจทย์ที่ครูอยากจะเน้นย้ำนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ โจทย์นั้นจะต้องประกอบไปด้วยส่วนที่เรียกว่าส่วนที่โจทย์บอก และตามมาด้วยส่วนที่โจทย์ถามนั่นเองครับ ซึ่งเป็นส่วนที่2นะครับ ส่วนที่โจทย์บอกก็จะเป็นส่วนที่เล่าเรื่องนะครับ และส่วนที่โจทย์ถามก็จะเป็นส่วนที่ โจทย์เขาอยากจะรู้นั่นเองครับ ตามที่เราเห็นข้างๆนี้เลยนะครับ ส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนะครับเล่าเรื่องอย่างไรให้สนุกไปดูกันนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดว่าประโยคสัญลักษณ์บอกว่า 50 ลบกับ 30 เราจะแต่งเป็นโจทย์ปัญหาอย่างไรดีนะ มาดูกันนะครับ ตัวอย่างครับ ยิ้มมีเงิน 50 บาท แบ่งให้น้องไป 30 บาท เมื่อถูกแบ่งออกไปนะครับ ถูกแบ่งออกไปแล้ว ก็แสดงว่าจำนวนจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ ถูกต้องครับ ลดลงนะครับ ก็เป็นการลบแล้วเนาะ แต่นักเรียนครับสังเกตไหมว่าโจทย์ของเรานั้นสมบูรณ์หรือยัง ถูกต้องครับ โจทย์ของเรายังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าตอนนี้มีแค่ส่วนที่โจทย์บอก ยังขาดส่วนที่โจทย์ถามอยู่นะครับ ส่วนที่โจทย์บอกมาแล้วว่ายิ้มมีเงิน 50 บาท และแบ่งให้น้องไป 30 บาทนะครับ จากนั้นส่วนที่โจทย์ถามควรจะถามว่าไงดีครับ ถูกต้องครับ ก็ควรจะถามว่า ยิ้มเหลือเงินอยู่ทั้งหมดกี่บาทนั่นเองครับ เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเสร็จแล้ว1ข้อนะครับ ไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าครับ ถ้าเกิดว่าครูอยากจะเปลี่ยนโจทย์ให้โจทย์เดิมนี่แหละ เป็นสถานการณ์การบวกบ้าง จะแต่งว่าอย่างไรดีครับ ก็เริ่มต้นด้วยการแต่งแบบนี้เลยนะครับ ต้องแต่งส่วนที่โจทย์บอกก่อนนะครับ ก็แต่งว่า ยิ้มมีเงินอยู่ 50 บาท คุณปู่ให้มาเพิ่มอีก 30 บาทครับ เฮ้ให้มาเพิ่มแบบนี้ เงินจะต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ ถูกต้องครับ เงินก็จะต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อเราแต่งส่วนที่โจทย์บอกเสร็จแล้ว เราก็มาแต่งส่วนที่โจทย์ถามกันดีกว่านะครับ ส่วนที่โจทย์ถามควรจะถามว่าไงครับ ก็ควรจะถามโดยใช้คำที่มีคำว่ารวม หรือมีคำว่าทั้งหมด ซึ่งเป็นคำที่บ่งบอกว่าเป็นการบวกนะครับ ก็จะแต่งว่า ยิ้มจะมีเงินรวมทั้งหมดกี่บาทนั่นเองครับ เราก็ใส่ประโยคสัญลักษณ์เข้าไปนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไปที่ตัวอย่างข้อถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่า 150 ลบกับ 80 เราจะแต่งว่ายังไงดีครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับเด็กๆ แบงค์มีเงินอยู่ 150 บาท ซื้อขนมไป 80 บาท นักเรียนครับ ซื้อขนมไปแบบนี้ ถูกต้องแล้วครับ เราซื้อไปเงินก็ต้องลดลงถูกไหมครับ จากนั้นเมื่อเราแต่งส่วนที่โจทย์บอกเสร็จแล้ว เราก็จะมาแต่งส่วนที่โจทย์ถามกันนะครับ เราทราบกันแล้วว่าแบงค์มีเงินอยู่ 150 และซื้อขนมไป 80 นะครับ ส่วนที่โจทย์ถามก็ควรจะมีคำว่า เหลือถูกไหมครับ ไปดูกันเลยครับ ถูกต้องครับ แบงค์จะเหลือเงินอยู่ทั้งหมดกี่บาทนั่นเองครับ และถ้าเราต้องการทำให้มันเป็นสถานการณ์การบวก เราจะแต่งว่ายังไงดีครับ แบงค์มีเงินอยู่ 150 บาทนะครับ ยายให้มาเพิ่มอีก 80 บาท ให้มาเพิ่มก็แสดงว่ายอดเงินก็จะต้องเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วส่วนที่โจทย์ถามก็ควรจะมีคำว่า รวมทั้งหมดนะครับ ถูกต้องครับ แบงค์จะมีเงินรวมทั้งหมดกี่บาทนั่นเองครับ เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ปิดท้ายนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเด็กๆครับ ก็สรุปได้ว่าดังนี้นะครับ ส่วนที่โจทย์บอกนั้นก็คือเป็นการเล่าเรื่องครับ เล่าว่าใครไปทำอะไรทำยังไงนะครับ ใครไปทำอะไร ซื้ออะไรหรือว่าได้เงินเพิ่มมาเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ได้เงินอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ซื้อไปเท่าไหร่ อะไรพวกนี้เด็กๆก็ต้องเล่าแล้วก็ต้องชี้แจงออกมาให้ละเอียดนะครับ ว่าใครไปทำอะไรทำยังไงนะครับ เช่น แบงค์ไปซื้อมีเงินอยู่ 150 ไปซื้อขนม 80 บาทนะครับ อันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกก็คือต้องเล่านะครับ ว่าใครไปทำอะไรยังไง ต่อมาก็เป็นส่วนที่โจทย์ถาม ก็ถามว่าแบงค์จะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นะครับคำที่เราใช้นั้นคำบ่งชี้ก็ต้องสำคัญเช่นกันนะครับ ถ้าเป็นการลบนั้นก็มักจะเป็นคำว่าเหลือนะครับ แต่ถ้าเป็นการบวกมักจะมีคำว่ารวมทั้งหมด หรือมีคำว่ารวมหรือได้ทั้งหมดเท่าไหร่แบบนี้นะครับ และส่วนสุดท้ายต้องไม่สับสน แต่งเรื่องแล้วอ่านแล้วไม่งงตัวอย่างเช่น แต่งเรื่องยังไงนะที่อ่านแล้วงงนะครับ ตัวอย่างเช่น 10 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็แต่งเรื่องว่า ยิ้มมีเงิน 5 บาท ให้น้องไป 10 บาท แบบนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแต่งแล้วงงมากเลย มีอยู่แค่ 5 บาท แต่จะให้เขาไป 10 บาท เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าแต่งเรื่องแล้วมีความเป็นไปไม่ได้แบบนี้ ก็ถือว่าเราแต่งโจทย์ปัญหาผิดนั่นเองนะครับ อย่างเช่น เรามีเงินอยู่ 200 ให้คุณพ่อไป 500 แบบนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้นั่นเองนะครับ เรื่องแบบนี้เด็กๆต้องอ่านดีๆนะครับว่าเด็กๆแต่งแล้วมันเป็นไปได้หรือไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า คนที่ให้ได้จะต้องเป็นคนที่มีจำนวนมากกว่านั่นเองนะครับ และถ้าได้รับมาแล้ว เช่น มีเงิน 5 บาท ได้รับมาอีก 10 บาท จะมีเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้านักเรียนแต่งว่ามีเงิน 5 บาท ได้รับมาอีก 10 บาท เหลือเงินเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ควรจะใช้คำว่ารวมทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ จะดีกว่าและเหมาะสมกว่านะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ นักเรียนครับ คุณครูขอสั่งการบ้านด้วยนะครับ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเรื่องการแต่งโจทย์ปัญหา จากสถานการณ์ที่เป็นการบวก และเป็นการลบแบบในตัวอย่างนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ มาคนละ 4 ข้อครับ ให้เป็นสถานการณ์การบวก 2 ข้อ และเป็นสถานการณ์การลบอีก 2 ข้อนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ